สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับวชิรเมษฐ์ ธเนศสิริพงศ์ครับ ถ้าเราอยากหาหุ้นเล่นรอบแรงๆอยากหาหุ้นเล่นรอบแรงๆนะครับ เราจะหาหุ้นตัวนั้นอย่างไรถ้าเราพูดถึงหุ้นที่เล่นรอบแรงๆราคาขึ้นลงแรงๆเนี่ยนะครับเราก็ต้องพูดถึงหุ้นในกลุ่มที่มันเป็น turnaround ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราพูดถึงหุ้นในกลุ่มที่เป็นสแกนแล้วก็หุ้นเนี่ย คือเรียกง่ายว่าต่างชาติเนี่ยทยอยซื้อหุ้นที่เป็น growth stock แล้วก็ทยอยขายหุ้นที่มันเป็น bad stock ไปแล้วคราวนี้เราลองหุ้นที่แบบว่าไม่ต้องสนใจต่างชาติเลยนะครับแล้วก็เป็นหุ้นที่ไทยที่แบบโหดสุด หายากสุดเลยนะครับก็คือเรามาที่แถบนักเก็งกำไรสายไฮบริดเนี่ยนะ เลื่อนลงมาเลยมันจะมีกลุ่มนี้เลยครับ4ตัวคือ scan turnaround down ก็คือสแกน นะ turnaround down นะมี1กับ2นะคอนเซ็ปต์เดียวกันเลยนะครับว่าแตกต่างกันที่ทรงกราฟเทคนิค turn around up 1กับ2ก็คือต่างกันที่กราฟเทคนิคเราไปดู turn around up ก่อนนะเรามาย้ำคำว่า turn around turn around concept คือกำไรก็เพิ่งพลิกฟื้นได้เลย กำไรเพิ่งพลิกฟื้นนะครับซึ่งมันจะแบ่งเป็น2ส่วน ส่วนทางซ้ายเนี่ยมันก็จะเป็นเงื่อนไขสแกนใช่ไหมครับซึ่งข้างในเนี่ยคำว่า turn around เนี่ยมันจะต่างกันนะครับต่างกันที่เงื่อนไขของงบการเงินเหมือนกันเลยก็คืออย่างข้างในเนี่ยเห็นไหมกระแสเงินสดเนี่ยจากการดำเนินงานเนี่ยมันเป็นบวก กำไรเนี่ย turn around มาได้1ไตรมาส นะครับแล้วก็สัดส่วนผู้ถือหุ้นเนี่ยโต อัตรากำไรเพิ่มขึ้นแล้วก็กราฟเทคนิคเป็นทรงนี้แต่ว่าพอมาอันเนี้ยนะครับถัดมานะ ที่หุ้นมันลดลงไม่ใช่แปลกเลยหรอกเพราะว่ามันก็ไปโฟกัสว่า turn around เนี่ยต้อง2ไตรมาสแล้วเพราะว่า turn around ได้ไตรมาสเดียวเนี่ยมันรู้สึกว่ายังตื่นเต้นไปหมายความว่าแย่แล้วมาดีได้ไตรมาสเดียวใช่ป่ะแต่ว่าแย่แล้วดีดีอย่างเงี้ยมันก็ยังรู้สึกว่าฉันอุ่นใจเธอหน่อยแต่ราคาก็อาจจะไปเยอะนิดนึงนะ นึกออกไหมแล้วก็เหมือนกันเลยลงมาด้านล่างล่ะ ถ้าด้านล่างนะครับมันก็จะเพิ่มเรื่องเฮ้ย ไม่ใช่ turn around แค่กำไรว่ะ รายได้ต้อง turn around ด้วยก็โหดขึ้นไปอีกก็คือ turn around ทั้งในมิติของรายได้และกำไร และ PE ต้องมากกว่า0คือเราไม่อยากได้หุ้นที่แบบมัน turn around แบบยังขาดทุนอยู่เพราะรู้สึกมันตื่นเต้นคือหุ้น turn around มันมีด้วยกันอยู่3 level ใช่ป่ะขาดทุนมากขาดทุนน้อย อันนี้คือโหดสุดเลยคือมั่นใจว่าสุดท้ายเขาพลิกฟื้นได้นะแต่เราว่าแบบ ซื้อตั้งแต่มันแค่ขาดทุนลดลงอ่ะนะครับเลเวลที่2ก็เสี่ยงต่ำลงคือพลิกขาดทุนเป็นกำไรใช่ป่ะอันนี้ก็โอเคอันนี้คือเป็นเลเวลที่แนะนำแต่เลเวลอีกอันหนึ่งก็มีกำไรน้อยเป็นกำไรมาก คือช่วงที่เขาแย่เนี่ยไม่แย่ถึงขนาดว่าขาดทุน ซึ่งก็ได้หมด type 2 type 3แต่ในธรรมชาติ type 2ก็จะกำไรเยอะหน่อย type 3ก็จะกำไรน้อยหน่อยตามความเสี่ยงเลยนะครับซึ่งไอ้ด้านล่างซ้ายเนี่ยนะครับก็จะโหดนิดนึงแต่ว่าเงื่อนไขล่างซ้ายก็จะแข็งแรงขึ้นเข้มข้นขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นWHA เนี่ยพอเห็นไหมพอ Q1 ออกอ่ะโหรายได้เห็นไหม 4,000 ล้านกำไรขึ้นมา 2,000 ล้านซึ่งก่อนหน้านี้ ไตรมาส 3 ไตรมาส 4 ของ WHA เนี่ยกำไรลดลงนะเห็นไหม แล้วพอไปดูราคาหุ้น WHA ก็ราคาลงกราวเลยครับ แต่พองบการเงินออกครับ ก็ดีขึ้นครับ ก็ต้องแต่อันเนี้ยเพิ่ง turn around ได้ครั้งแรกครั้งเดียวเอง ถ้าเรามั่นใจว่าเขา turn around เงี้ยก็จะกำไรเยอะ แล้วถัดมาอีกอันหนึ่งก็คอนเซ็ปต์คล้ายๆกันเห็นไหม ก็เข้มข้นขึ้นอีกเป็น net profit turn around รายได้ turn around แต่เป็น 2 ไตรมาสคือแย่ดีดี พวกนี้ก็แบบว่า confirm มานิดนึงเห็นไหมนี่ขนาดดีๆนะกราฟยังดิ่งอยู่เลย แต่ย้ำนะไอ้พวกเนี้ย มันเป็น high risk high return เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราพูดถึง turn around up ขาขึ้นแล้วนะอันนี้ turn around up 1ใช่ไหมมันก็มี turn around up 2 มันก็จะคล้ายๆกับตัว 1 กับ2เนี่ยจริงๆแทบจะเหมือนกันเลย แตกต่างกันที่ทรงกราฟเทคนิค เพราะบางครั้งเนี่ยเราอยากได้หุ้นที่มันแบบว่าเช่นอย่างนี้เห็นไหมพออย่างเราดู AIT เงี้ยกราฟมันจะยังไม่ดิ่งเหวลงอ่ะคืออย่าง AIT ก็ยังกราฟดีหน่อยใช่ไหม PRM ก็คือลงมาแล้ว rebound ขึ้นนิดนึง STEC ก็คือลงมาแล้ว ชะลอแล้วเริ่มโค้งขึ้นนิดนึง TQR เรียกง่ายว่า พยายามโค้งขึ้นนะ <laughs> อันนี้ให้ดู ก็คือมันจะต่างกันตรงนี้แหละ แต่ย้ำนะครับ วิธีการใช้งานมันจริงเหตุผลที่ว่าเราต้องเอาสีสแกน และเอาเงื่อนไขงบการเงินที่มันแตกต่างกันนิดหน่อย เพราะว่าเราอยากคืองี้หุ้นมันจะ turnaround อ่ะ แล้วเราก็ใส่เงื่อนไขทาง งบการเงินให้มันแตกต่างกันเล็กน้อยเพราะเราอยากเจอหุ้นหลากหลาย แต่โดยพื้นฐานเนี่ยทรงคือกำไรมัน turnaround เหมือนกันหมดเลยแต่มันจะมีเงื่อนไขเล็กๆน้อยๆที่ต่างกัน จังหวะของกราฟเทคนิคที่ต่างกันเลยแบ่งเป็น turnaround up 1 กับ turnaround up 2 แต่ว่าหลักการถ้าเราจะให้ปลอดภัยหุ้นไทยเนี่ยเป็นหุ้นที่ความเสี่ยงสูงผมแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้ให้เราลงทุนในสัดส่วนที่น้อย มันเหมือนกับเป็น big short อะ ใช่ป่ะถ้าถูกมันก็ได้กำไรเยอะ ซึ่งถ้าหลักการบริหารความเสี่ยงอะเนื่องจากหุ้นตัวนี้มันสวิงสูงนะเพราะงั้นเวลามันขาดทุนมันก็อาจจะขาดทุนเยอะเพราะงั้นเราเลยต้องลงทุนให้มันน้อยเพื่อจำกัดความเสียหายแต่ถ้ามันได้มันก็ได้เยอะเหมือนกันนึกออกไหม ให้ดูตามนี้นะครับ และสุดท้ายเลยเนี่ยมันต้อง hedging เมื่อมี turn around up คือโค้งผลประกอบการโค้งขึ้นเป็น V shape ก็ต้อง turn around up down คือผลประกอบการโค้งลงอาจจะนี่อาจจะหายากหน่อยนะอย่างนี้มี JR ติดมาหนึ่งตัว ก็คือผลประกอบการดีแย่อันนี้ออกไหม เราดูดิ turn around down 2ก็มีเหมือนกันหุ้นเกษตร โอ้นี่ก็คือไอ้หุ้นเกษตรนี่โหดหน่อยเพราะว่าเขาอะขาดทุนน้อยลงมาก่อนแล้วก็กลับมาขาดทุนมากเหมือนเดิมเห็นไหมจาก 2017 ไตรมาส 1นะขาดทุน 11 ล้านแล้วนี่ขาดทุน 15 ล้าน หุ้นกันนี่คือจากกำไร 1 ล้านกลายเป็นขาดทุน 8 ล้านแต่ราคานิ่งๆอยู่ แต่หุ้นพวกนี้พอมันดูเป็นไซส์เล็กอะพูดตามตรงเลยคือเราไป short เขาไม่ได้หรอกเราก็ต้อง SBL อาจจะหายากหน่อยจะได้เฉพาะบางโบรกเกอร์ นะครับถ้าเป็นหุ้นไซส์ใหญ่หน่อยก็ง่ายหน่อย อย่าง PTG เนี่ยรายได้โตแต่ว่ากำไรไม่โต เราก็ลองเลือกดูนะครับ แต่ผมย้ำว่า สแกนหุ้น turnaround เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถมองหาหุ้นที่ high risk high return แต่ว่ามันไม่ใช่เป็นหุ้นที่แบบเก็งกำไรรายวันนะ มันต้องเป็นหุ้นที่ถือนาน เพราะเวลาหุ้นที่มัน turnaround ยาวๆ มันก็ได้กำไรเป็นเด้ง แล้วเวลาเราทำกำไรขาลงเหมือนกัน เวลามันลงก็ลงเป็นเด้งเหมือนกันนะ มันก็ลงทีนึง 50% 60% เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น ใครที่สนใจลงทุน high risk high return และประหยัดเวลาในการค้นหาหุ้นมัน 800 กว่าตัว เราจะหาหุ้น turnaround ก็ใช้เงื่อนไขนี้นะครับ ลองมานำไปใช้งานดูนะครับ